มากินเย็นตาโฟเส้นใหญ่นะคะแซ่บอร่อยนะคะผักบุ้งเยอะๆนะคะ นี่นะคะเป็นลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นปลาแต่อร่อยนะคะอร่อยมากนะคะอร่อยเลยนะคะซดแล้วแบบ เคี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยอร่อยลงตัวแล้วนะคะแซ่บๆอร่อยนะคะเห็นแล้วก็ นี่นะคะแมงกะพรุนก็อร่อยนะคะสดนะคะร้านนี้ก็ทำอร่อยนะคะทำแบบว่าโอ้โหเรากินแล้วแบบ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะเส้นใหญ่นะคะเส้นนุ่มๆนะคะเส้นใหญ่นุ่มนะคะผักบุ้งนะคะของสดนะคะเป็นลูกชิ้นปลานะคะทั้งนั้นไม่ใช่หมูนะคะอันนี้จะเป็นปลานะคะ เย็นตาโฟเจ้านี้นะคะก็ทำอร่อยรสชาติน้ำนะก็กลมกล่อมนะคะกลมกล่อมมากเลยนะคะนี่นะคะแล้วก็กินไปนะเส้นใหญ่นะชอบเขาทำเส้นใหญ่แบบบางร้านนะคะเส้นใหญ่ก็ไม่อร่อยนะคะมันจะเหมือนกับมีแป้งมันเยอะนะคะแต่ที่ร้านนี้นะคะเส้นใหญ่เขาอร่อยนะคะมันนุ่มนะคะไม่เหนียวมากนะคะอร่อยอร่อยมากๆนะคะทานได้เลยค่ะอร่อยอย่างนี้นะคะโอ้โห แซ่บลงตัวเลยนะคะแซ่บอร่อยอร่อยนะคะกินได้ทุกวันนะคะชอบค่ะเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะขออภัยพูดผิดกินก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยอร่อยนะคะชอบมากเลยนะคะชอบในการที่ว่าเราได้กินก๋วยเตี๋ยวของที่เราชอบนะคะมีปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึกจะเป็นคล้ายๆปลาหมึกเป็นสีๆนะคะ เป็นสีๆนะคะก็อร่อยไม่ใช่ ปลาหมึกเราเรียกไม่ถูกด้วยนะแต่มันก็อร่อยนะคะ มีเลือดนะคะอันนี้มีเลือดนะคะลูกชิ้นนะคะแมงกะพรุนนะคะ หลายๆอย่างอยู่ในนี้นะคะ ขอเพิ่ม พริกป่นไหมนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกป่นใส่ไปนะคะมันก็อร่อยนะคะเป็นพริกป่นค่ะรสจัดจ้านนะคะทำให้อร่อยอร่อยนะคะแล้วแต่ว่าคนชอบเนาะบางคนก็ชอบกินแบบอีกแบบหนึ่งบางคนก็ชอบกินอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะชอบแมงกะพรุนนะคะนุ่มนะคะไม่เหม็นคาวนะคะแมงกะพรุนนะคะกินแล้วเราก็ไม่เหม็นคาวแล้วก็อร่อยนะคะทุกๆอย่างนะคะ กินแบบว่าบางครั้งถ้าออกข้างนอกไปนะคะก็จะกินเย็นตาโฟบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้างนะคะคือว่าส่วนมากมันหากินง่ายนะคะแต่ว่าไอ้ที่มันจำเป็นที่สุดนะคะมันก็จะต้องเป็นนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เราเคยกินร้านประจำนะคะถ้าร้านไหนที่ทำอร่อยนะคะเราก็จะต้องกินประจำตลอดนะคะนี่ร้านนี้เขาอร่อยนะคะเพราะว่าเย็นตาโฟของเขานะคะน้ำเขาเข้มข้นนะไม่ใช่น้ำใสๆบางร้านนะคะเย็นตาโฟน้ำใสใสนะคะไม่เข้มข้นเขาใส่ซอสนะคะอันนี้เป็นซอสผลไม้นะคะบอกว่าซอสผลไม้นะคะเขาก็มันก็เลยมันจะดูออกนะคะกินแล้วกลิ่นเขาก็จะรู้นะคะว่า ซอสนะคะกับซอสที่แบบว่ามะเขือเทศนะคะเขาก็จะเอามาผสมเขาบอกว่าทำเองนะคะเป็นซอสนี่ทำเองนะคะมันก็เลยมี กลิ่นของมะเขือเทศนะคะ มาปั่นนะคะเขาก็บอกส่วนมากร้านค้าเขาไม่ค่อยบอกเลยนะคะว่า มันเป็นแบบไหนทำแบบไหนเขาก็ต้องปิดความลับไว้บ้างเนาะของอร่อยนี่ค่ะปลาหมึกเห็นไหมคะปลาหมึกค่ะปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะคะปลาหมึกสีนะคะ เห็นแล้วอยากอร่อยอร่อย มากินด้วยกันนะคะ กินไปเลยนะคะแซ่บขนาดนี้แซ่บลงตัวแซ่บอะไรขนาดนี้ก็กินแล้วก็อร่อยอร่อยอร่อยไปเลยไม่รู้จักจบสิ้นแล้วก็อร่อยแล้วอร่อยอีกนะคะ โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บเลยนะคะแซ่บมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะนี่นะคะโอ้โหอร่อยนะคะไม่รู้ถ้าใส่พริกป่นเยอะๆนะอร่อยนะคะแต่ว่ากลัวปวดท้องนะคะ ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะนะคะถ้าใส่พริกป่นเยอะๆนะคะมันจะปวดท้องนะคะ ปวดท้องของเราเองนะคะ แซ่บหลายๆเลยนะคะแซ่บหลายแซ่บลงตัวนะคะ แหมกินไม่ยอมเรียกเหรอคะ คนข้างๆบอกว่ากินไม่ยอมเรียกเลยนี่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกกับ ลูกชิ้นปลาแผ่นนะคะนี่นะคะมากินกันเลยนะคะค่ะให้เราอร่อยอร่อยนะคะลงตัวขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุค่ะ